สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งผ่านพ้นไปในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเกมเลื่อนนะครับนั่นคือทอฟฟี่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเลื่อนไปเพราะว่าด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ มีเกมอาร์เซนอลเกมซิตี้สองทีมนี้ควงกันสะดุดนะครับได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นในการออกไปเยือนคู่แข่งจากลอนดอนทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็มีเกมแมนยูนะครับแมนยูนี่ก็คาบ้านนะครับด้วยน้ำมือของ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็เกมล่าสุด เชลซีกับสเปอร์โคตรมันครับคู่นี้เป็นเกมระดับคุณภาพอย่างแท้จริงเดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นหลังเกมนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูที่เกมแรกครับแมนยูเล่นในบ้านแพ้กับทาง Nottingham Forest สองประตูต่อสาม เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ ผลงานยังไม่นิ่ง นะครับผลงานในสนามนะไม่นิ่งในขณะที่นอกสนามก็มีการ แยกทางกันเกิดขึ้นนะครับดีนแอสเวิร์ดแยกทางกันกับทางแมนยูนะฮะแม่อุตส่าห์ไล่ล่าอุตส่าห์ตามตื้อ นิโคลสันมาแบบยาวนานนะครับร่วมงานกันเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้นก็ต้องแยกทางกันออกไปนะครับก็เห็นว่ามีข่าวว่า ทางแอสเวิร์ดกับทางด้านของ กลุ่มผู้บริหารของทางเซอร์จิมเนี่ยความเห็นไม่ตรงกันนะครับก็เลยมีการแยกทางเกิดขึ้นทีนี้พอในผลงานในสนามเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนผีเองเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามีแฟนผีที่เรียกร้องหารุสฟานิสรอยไหมเรียกร้องหากุนซือคนอื่นที่ไม่ใช่รูเบนอโมริมหรือไม่แต่ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทางรูเบนอโมริมด้วยนะครับที่เขาเข้ามาคุมทีมกลางคัน เวลาร่วมซ้อมเวลาทำความเข้าใจกับตัวนักเตะกลุ่มนี้มันน้อยมากนะครับคือมันน้อยมาก อยากจะเซตแผนอยากจะวางแนวทางอยากจะกำหนดทิศทางของตัวเองเนี่ย มันก็มีเวลาไม่ได้เยอะนะครับเพราะมันต้องซ้อมแท็กติกในการเจอกับคู่แข่งในแต่ละเกม นะครับแต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่รูเบนอาโมริมเนี่ยพยายามจะนำเสนอนะครับนั่นคือสไตล์ character ที่เป็นอัตลักษณ์อย่างชัดเจนของเขาว่าเขาจะเล่นแบบนี้ทรงนี้แผนแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ work นะครับเพราะว่า ตัวรูเบน อโมริมก็ใหม่ ตัวนักเตะก็ต้องเรียนรู้กับกุนซือคนใหม่นะครับมันต้องอาศัยเวลาบางทีอาจจะต้องอาศัยเวลาถึง สองถึงสาม เดือน บางทีครึ่งปี บางทีต้องใช้เวลาหนึ่งปี นี่คือปีที่ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนผีต้องอดทนครับ อดทนกับการ รอคอย อดทนกับการเปลี่ยนแปลง อดทนกับการให้รูเบน อโมริมเนี่ยได้คัดได้เฟ้นได้เลือก ตัวนักเตะที่เขาใช้ต่อไปสำหรับแผนงานที่ชัดเจนของเขาหลัง สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง อะไรก็ว่ากันไป แล้วมันจะเป็นการคัดกรองผู้เล่นที่ไม่เหมาะกับแนวทางของเขาจริงๆ รวมถึงผู้เล่นที่ mindset ใช้ไม่ได้ ฝีเท้าดีก็จริง แต่ถ้า mindset แย่ มันก็ไปต่อกันไม่ได้ เพราะที่ผ่านมานั้น แมนยูก็ สะสมหมักหมมปัญหาเหล่านั้นที่มันซุกอยู่ใต้พรม นะครับ รอคอยวันที่ผู้จัดการทีมสักคนหนึ่งนะครับที่มีความเด็ดขาดมีความ แน่นอนนะครับ แล้วก็กล้าที่จะตัด อะไรที่มันไม่ควรจะอยู่กับทีมเนี่ย ทิ้งออกไป ซึ่งก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นรูเบน อาโมริม ที่เขาจะต้องอาศัยเวลาสักพักหนึ่งเขาจะรู้เลยว่าตั้งแต่คนนี้ใช้ได้ตั้งแต่คนนี้ไม่ได้เรื่องตั้งแต่คนนี้คุณต้องเก็บต่อ คนนี้ควรต้องปล่อยเพราะว่ามันโรยราไปแล้ว ดังนั้น ปีนี้เป็นปีที่แฟนผีต้องอดทนหนักเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนผีเองอ่ะก็อยากจะบอกว่า เฮ้ยรูเบน อโมริม เอาตรงๆเนี่ยอะไรที่มันดีอยู่แล้ว หรืออะไรที่มันควรจะเป็นเนี่ยคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนมันหรอก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผู้เล่นมันสับสน เอาง่ายๆในเกมที่แพ้กับทาง Forest เนี่ย รูเบน อโมริมเปลี่ยนตัวจริงถึงสี่คนจากเกมที่แพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลแล้วเปลี่ยนระหว่างเกมอีกห้าคน แล้วสิ่งที่ได้เห็นคือมันยังขาดความเข้าใจ มันยังปราศจากความสมดุลที่มันต้องมีได้แล้วนะครับ คืออย่างง่ายๆมันต้องมีตัวจริงที่ใช่ละ ระบบเนี่ยคุณยึดไว้แน่ๆสาม สี่ สอง หนึ่งแต่ตัวจริงที่ใช่แกนหลักสำคัญเนี่ยคุณต้องรีบหาให้เจอ เพราะว่าถ้าคุณหาได้ช้าหาไม่เจอเนี่ย บอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะมุ่งหน้าไปหาความลงตัวเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่แฟนผีอยากจะเห็นคือตัวจริงที่ใช่สัก หกถึงเจ็ด คนเป็นหลักเลย เป็นแกนสำคัญแล้วค่อยเปลี่ยน อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัจจัยประกอบรอบด้านเหมือนกับ ที่เชลซีทำอยู่ทุกวันนี้เอนโซ มาเรสการู้แล้วว่าตัวจริงของเขาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือใครยังไง จะปรับเปลี่ยนแบบไหนค่อยว่ากันแต่แกนเนี่ยมันอยู่กันครบเลยประมาณ เจ็ดถึงแปด คนดังนั้นนี่คือแฟนผีที่แบบเอ้ยขอได้ไหมอะนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยนักเตะจะสับสนวุ่นวายอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ารูเบน อโมริมหาตัวจริงที่ใช่ ได้เร็วแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อมาคือในเรื่องของเกมรับเราได้เห็นแล้วนะครับว่าเกมรับของแมนยูแย่มากนะครับเกมรับที่พร้อมที่จะก่อความผิดพลาดตลอดเวลานะครับเกมรับที่ยังมีช่องโหว่เกมรับที่ยังมีรูให้ทีมคู่แข่งเจาะแบบสบายๆนะครับคุณเห็นไหมครับว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์เขารู้เลยว่าต้องเจาะแบบไหนทำแบบไหนเพื่อให้ได้ประตู เกมรับของแมนยูนั้นโอ้โหบอกเลยว่าทำไมนุ่มนิ่มจังเลยนะครับเป็นเกมรับที่ถ้าคุณเจอ กองหน้าคู่แข่งชัวร์กองหน้าที่มีความเด็ดขาด แมนยูก็เป็นแบบนี้ครับจะเสียประตูเรื่อยๆ โอนาน่าเองก็ช็อตนั้นโอ้โหมันควรจะต้องเซฟแต่ไม่เซฟนะครับกองหลังคุณปล่อยให้คริสวูดขึ้นโหม่งอยู่คนเดียวได้อย่างไรนะครับคุณเสียประตูแบบนั้น ได้อย่างไงนะครับนี่คือการบ้านกองโตมากของรูเบนโอริมถ้าอโมริมอยากจะผลักดันทีมเดินไปข้างหน้า ต้องแก้กองหลังก่อนเลยครับต้องหยุดเลือดที่ไหลอยู่เนี่ยตอนนี้ ก่อนเลยครับทั้งการเล่นหลังสามคุณต้องยึดแล้วว่ามันต้องเป็นใครละแล้วเล่นให้แบบสม่ำเสมอเพื่อสร้างความเข้าใจรวมถึงฟูลแบ็กเนี่ย คนไหนที่มันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้อย่างดาโลเนี่ยซ้ายเนี่ยไม่ไหวเลยครับ ซ้ายนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับขวายังพอถูไถแต่ซ้ายเนี่ยบอกเลยว่าอย่าไปใช้นะถ้าเราใช้เนี่ยใช้มัสราวีดีกว่าแล้วขวาก็ค่อยไปเอาดาโลอันนี้ดีกว่าไหมล่ะนะครับหรือเดือนมกราคมไปหาดูซิว่ามันมีแบ็กซ้ายคนไหนที่พอจะใช้ได้หรือเปล่านะครับตรงนั้นก็อย่างที่ผมบอกครับแฟนผีอดทนกับการสร้างทีมของรูเบนโอริมนะครับนี่คือการ set zero ใหม่การคัดเลือกตัวนักเตะใหม่ การยึดมั่นแนวทางของเขา มันน่าสนใจนะครับแต่ทีเนี้ย ขึ้นอยู่ว่าตัวนักเตะเนี่ยมันเข้ากับสิ่งที่รูเบนโอริมต้องการหรือไม่ซึ่งผมดูแล้วมันมีต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมชุดนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับบางทีแมนยูก็ต้องควักเงินซื้อนู่นนี่นั่น บริหารการจัดการให้ดีเพื่อเป็นการสร้างทีมของรูเบนโอริมในทิศทางที่มันถูกต้องกว่านี้นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับ แมนซิตี้ไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วทำได้เพียงแค่เสมอครับนี่ถือว่าเป็นสองแต้มที่ทิ้งไปแบบน่าเสียหายมากๆนะครับเพราะว่าอะไรคุณไล่ตามอยู่ไงนะครับคุณไล่ตามเบื้องบนอยู่ไงแล้วคุณมาพลาดในเกมลักษณะแบบนี้ มันไม่ได้ครับ ไม่ได้ดูถูกดูแคลนคริสตัลพาเลซเลยนะครับพาเลซเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งและเป็นทีมที่พร้อมที่จะสร้างความแสบสันให้กับบรรดาทีมใหญ่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพาเลซเองก็เคยทำความเจ็บแสบใส่ทางด้านของแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเมื่อคุณมองถึง การขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆของลีกนะครับรวมถึงการเป็นเบอร์หนึ่งของลีกเนี่ยเกมแบบนี้คุณต้องไม่พลาด แต่สุดท้ายแล้วแมนซิตี้ดันพลาดและดูเหมือนว่าจะฮึดไม่ขึ้น การขาดโรดรี ในเกมแดนกลางถือว่าส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงที่สุดเลยนะครับไม่สามารถหาตัวตายตัวแทนได้อย่างเหมาะสมแบบทันเวลานะครับคุณได้เห็นเราว่ามันมีช่องว่าง อยู่บริเวณตรงกลางสนามนะครับเพราะว่าอิลคาย กุนโดกันกับแบร์นาร์โดซิลวานั้นไม่สามารถที่จะเป็นคู่กลางที่ที่ใช่ได้แบร์นาร์โดซิลวาเองก็ไม่ใช่กองกลางตัวธรรมชาติอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันอิลคาย กุนโดกันก็ drop ไปอย่างน่าเกลียดเลยนะครับไม่ได้ peak ไม่ได้แกร่งเหมือนสองปีก่อนนะครับก่อนที่เขาจะย้ายออกจากทีมนะครับเรียกว่าตอนนั้นมีปัญหา นะครับ ทีมคู่แข่งสามารถที่จะเข้ามาเคาะประตูหน้าบ้าน ของทางด้านของแมนซิตี้ได้แบบสะดวกสบายนะครับไม่มีตัวสกรีนไม่มีตัวปัดกวาดเช็ดถูเพราะว่าที่ผ่านมาโรดรีทำตรงนั้นหนักมากนะครับเขาทำงานหนักหน่วงเหลือเกินสำหรับการหยุดการเบรกการป้องกันก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟคุณได้เห็นว่าเกมของพาเลสทำได้แบบโอ้โหได้ลุ้นประตูตลอดเวลาเพราะว่าอะไรเกมแดนกลางของแมนซิตี้หลวมไงพอไม่มีโรดรีไม่มีโควาซิช อันนี้ถือว่าพังพินาศเลยนะครับดังนั้นนี่คือการบ้านของ เป๊ปเหมือนกันนะครับในการที่จะเฟ้นหาตัวแทนของโรดรีให้เร็วที่สุดถ้าเป็นไปได้ต้องมาเลยทันทีในช่วงเดือนมกราคมนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์ลำบากแน่ๆนะครับส่วนเซนเตอร์ของแมนซิตี้ก็ยังไม่เจอกับคู่เซนเตอร์ที่ไว้ใจได้ไม่ได้เหมือนกับปีที่เป็นแชมป์เราจะเห็นได้ว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยของซิตี้จะเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่นี้นะครับคู่นี้คู่นี้คู่นี้เท่านั้นแต่ตอนนี้ยังสลับสับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามีตัวเจ็บด้วยนะครับถึง สามถึงสี่ คนมันก็เลยเป็นปัญหาของทางซิตี้ในการที่จะรับมือกองหน้าฝั่งตรงข้ามขณะเดียวกันครับฟูลแบ็กสองฝั่งอันนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายโรยราอย่างไคลวอลเกอร์นั้นโอ้โหตามปีกเร็วลำบากมากนะครับในขณะที่ ตัวริมเส้นเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาเพราะว่าไอตอนที่ปีเป็นแชมป์ของแมนซิตี้เนี่ยตัวริมเส้นถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่จะขับเคลื่อนเกมรุกทางด้านข้างนะครับมีการ overlap มีการเล่นกับทางด้านของคีวินเดอบรอยมีการ cross เข้ามาคือกลายเป็นหลายสิ่งหลายอย่างมันหายไปคีวินเดอบรอยเองก็อยู่สภาพร่างกายที่กำลังในช่วงขาลงพอบอลมันไปไม่ถึงเฮอร์ลิงบราวน์ฮาลันด์มันก็เป็นปัญหาเช่นกันเรียกว่ามันเป็นปัญหากระทบชิ่งไปหมดเลยรับตั้งแต่ที่การขาดโรดรี ล้มเป็นโดมิโนทันทีนะครับแล้วทีมชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่า ฮึดยากนะครับเพราะว่ามันฮึดไม่ถึงเก้าสิบนาทีไงมันได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วก็มีแผ่ว คือมันไม่ใช่แมนซิตี้ที่เราเคยรู้จักเหมือนกับทีมชุดเนี้ยมันกำลังหมดอายุมันบ่งบอกแล้วว่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุดมีตัวตายตัวแทนบรรดาแกนหลักๆที่เริ่มที่จะโรยราให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นเนี่ย แมนซิตี้อาจจะได้เพียงแค่การลุ้นจบ top four ก็ได้เพราะว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ช่วงขาลงอย่างแท้จริงนะครับเดี๋ยวต้องดูการแก้ไขแก้งานของเป๊ป กัวร์ดิโอลาว่าจะทำให้แมนซิตี้กลับมาได้ไหมในช่วงเดือนนี้เนี่ยสำคัญมากคือเดือนธันวาคมเนี่ยห้ามพลาดแล้วเพราะว่าถ้าพลาดปุ๊บเนี่ยคุณจะไล่ตามไล่กวดบรรดาคู่แข่งที่อยู่เบื้องบนเนี่ยลำบากนะครับทีนี้ไปดูคู่ที่สามนะครับนั่นคืออาร์เซนอล ที่เจอกับทางฟูลแลมที่กระท่อมน้อยนะครับอาร์เซนอลก็ ไม่สามารถคว้าสามแต้มอยู่ในมือได้นะครับทั้งที่รูปเกมต่างๆดูดีมากๆและยิงประตูเข้าไปแล้วในช่วงท้ายปลายเกมนะครับแต่ว่าโดน วี เอ อาร์ ริบคืนนั่นทำให้อาร์เซนอลได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนหลังจากจบเกมเนี่ยโอ้โหสีหน้าแววตาของอาร์เตต้าโอเดกานักเตะทุกคนรวมถึงแฟนบอลปืนใหญ่เนี่ยถือว่าผิดหวังและก็เซ็งมาก มันยิ่งน่าเซ็งครับเมื่อมองจากรูปเกมในภาพรวมของอาร์เซนอลที่เราได้เห็นว่าเฮ้ยเกมนี้อาร์เซนอลทำได้ดีทำได้ดีกว่าทางฟูลแลมด้วยซ้ำไปฟูลแลมอาจจะได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับแต่ว่าก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำเนี่ยรูปเกมเป็นรองอาร์เซนอลอย่างชัดเจนที่สุด อาร์เซนอล control เกมได้อาร์เซนอลครองเกมได้อาร์เซนอลสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้อาร์เซนอล ตัดท่อน้ำเลี้ยงของทางฟูลแลมได้และอาร์เซนอลเก็บบอลสองเก็บบอลสามได้แต่อาร์เซนอล ไม่มีประตูมากกว่าหนึ่งลูกถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆนะครับคืออาร์เซนอลตอนนี้แน่นอน เรื่องของลูก set piece set play เนี่ยอาร์เซนอลมีเครื่องหมายการค้าที่แข็งแกร่งสุดๆนะครับรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในการที่จะเปิดลูกเตะมุมเล่นลูกนิ่งแล้วได้ประตูอาร์เซนอลทำได้ดีตลอดเวลาในช่วงหลังๆครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลยังขาดคุณสมบัติอะไรไปบางอย่างก็คือเรื่องของ ความเขี้ยวความเด็ดขาด คือเกมลักษณะแบบนี้มันเป็นเกมที่อาร์เซนอลควรจะได้สามคะแนน ต่อให้มันเป็นการยิงแบบหืดจับหรือว่าจะเป็นการยิงแบบขาดลอยแต่เมื่อดูจากภาพรวมเปอร์เซ็นต์การครองบอลการสร้างโอกาส แต่มันมักจะไปตายในบริเวณเส้นกรอบสิบแปดหลา ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าต้อง ทำการบ้านหนักขึ้นครับในเรื่องของการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้าย ไม่สามารถยิงทิ้งยิงขว้างยิงติดบล็อกต้องหาวิธีในการเล่น Open Play แล้วทำประตูครับ และทำให้ได้ต่อเนื่องด้วยครับ ตอนแรกก็คือดีนะครับเพราะว่าอะไร อาร์เซนอลกลับมาจากพ้นเบรกทีมชาติเอ้ยโหเป็นอาร์เซนอลที่ดูดีมากเลยมาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาทำให้ซาก้าดูดีมีชีวิตชีวานักเตะทุกคนดูมีความสุขมีความ happy ในเกมการเล่นนะครับลื่นไหลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆแต่ในเกมนัดเนี้ยมันคือเกมที่เป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงว่าอาร์เซนอลยังขาดความเขี้ยวอะไรไปบางอย่าง ความที่คุณ control เกมได้หมดแล้ว จังหวะ pressing ก็ได้รวมถึงการเก็บจังหวะสองการเล่นบอลสามทำได้ดีหมดแล้วแต่ขาดอย่างเดียวคือประตู นี่คือเรื่องที่ทำให้อาร์เซนอลเป็นพระรองนะครับในช่วงสองปีหลังสุดครับ ดังนั้นยังมีเวลาที่จะทำให้อาร์เซนอลกลับมาแต่คุณไม่สามารถพลาดอะไรแบบนี้ได้อีกแล้วนะครับ คู่สุดท้ายครับ คู่ที่สี่สเปอร์เปิดบ้านรับมือเชลซี ก่อนเกมเนี่ย หลายๆฝ่ายก็มองว่าเฮ้ยสเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นตัวแสบของด้านเชลซีก็ได้เพราะว่านี่คือลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสเปอร์กับอาร์เซนอลคืออริเบอร์หนึ่งแต่ด้วยความเป็นลอนดอนน่ะ ด้วยความเป็นคู่แข่งร่วมเมือง แฟนบอลทั้งสองฝั่งไม่กินเส้นกันอยู่แล้วและแฟนบอลสเปอร์ ต้องการที่จะหยุดยั้งเชลซีไม่ให้ขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งด้วยซ้ำเพราะว่าสเปอร์จะรู้สึกว่าถ้ากูไม่ได้กูไม่ได้แชมป์มึงก็ต้องไม่ได้เช่นกัน มันคือความเกลียดชังแบบนี้ นะครับแล้วก่อนเกม หลายๆคนมองว่าเอ้ยสเปอร์อาจจะมาได้นะเพราะว่าชอบมาในเกมใหญ่ ก่อนหน้านั้นเห็นไหมครับชนะ แมนซิตี้แบบถล่มทลายแต่ก็มา drop ในเกมที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่สเปอร์ทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากแพ้เลยหรือว่าสะดุดเสมอแต่เกมเนี้ยมันจะมีแรงฮึดนะมีแรงฮึกเหิมนะเจอกับเชลซีถ้าชนะได้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของพวกคุณ ปรากฏว่าเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนจะเป็นแบบนั้นเพราะขึ้นนำไปก่อน สองศูนย์ แบบรวดเร็วสเปอร์ฉกฉวยความผิดพลาด จากการเล่นพลาดของมาร์กูโรย่าได้ดีมาก พอฉกฉวยปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูทันทีพอขึ้นนำ สองศูนย์ เนี่ยเฮ้ย มันเข้าทางสเปอร์แล้วนะครับเล่นให้มัน cool เข้าไว้ control เกมให้ได้แล้วไม่เสียประตูก่อนแต่อย่างที่บอกครับสเปอร์ปีนี้เป็นสเปอร์ที่มีปัญหาในเรื่องของเกมรับเกมรับสเปอร์ไม่นิ่งครับมีความเปราะบางแล้วเมื่อคุณได้เห็นโรเมโรบาดเจ็บ คุณได้เห็นผู้รักษาประตูไม่ใช่มือหนึ่ง ฟอสเตอร์จะเซฟได้แต่สเปอร์ มันเคยแข็งแกร่งกว่านี้ครับในแง่ของเกมรับ แล้วพอเห็นไหมครับแอนส์พอตเตอร์กลูเลือกใช้ผู้เล่นในเชิงรับมากกว่าเชิงรุก เกมนี้ไม่มีเจมส์แมดิสัน ถามว่าทำไมอันนี้น่าสนใจมากจริงๆเนี่ยเจมส์แมดิสันเนี่ยควรจะได้ลงเล่นเพราะ จะทำให้สเปอร์มีโอกาส ในการได้ประตูมากกว่าการเล่นรับแล้วรอโต้แบบนั้น เพราะว่ายิ่งคุณเล่นรับเนี่ยคุณเป็นการเขาเรียกว่ากวักมือเชื้อเชิญให้เชลซีเนี่ยบุกเข้ามายิงแล้วยิ่งคุณเนี่ยเกมรับไม่ได้นิ่งอยู่แล้วดังนั้นนี่คือเรื่องที่อันตรายที่สุดเป็นสัญญาณบอกเลยว่าสเปอร์พร้อมที่เสียประตูทุกวินาทีและเมื่อเป็นเช่นนั้นครับ ผู้เล่นแต่ละคนมีความผิดพลาดเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะเก็บบอลสองบอลสามกับทางด้านของเชลซีได้แล้วเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยทำได้ดีด้วยในแง่ของการ control ในแง่ของการเซตบอลในแง่ของการผ่านบอลในแง่ของการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง จนกระทั่งมาได้ลูกจุดประกาย แล้วก็มีจุดโทษเกิดขึ้นแล้วเชลซีก็ได้โอกาสตรงนั้นแล้วก็ยิงไม่พลาดจากโคล พาลเมอร์ที่ณวันนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ยิงจุดโทษได้อย่างเยือกเย็นสุดๆเด็ดขาดที่สุด แล้ว cool มากๆคุณได้เห็นครับลูกชิปแบบปาเนนกาที่โคล พาลเมอร์อ่านแล้วว่าผู้รักษาประตูของสเปอร์เนี่ยต้องพุ่งแน่เขาก็เลยยิงแบบปาเนนกาเลยแบบ cool ๆนิ่งๆแบบโหดๆนะนะฮะเห็นไหมครับตอนเนี้ย สิ่งที่สเปอร์กับเชลซีแตกต่างและเดินสวนทางกัน คือ ในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่น อันนี้ชัดแล้วนะครับว่าสเปอร์บางคนไม่น่าจะได้ไปต่อในซีซั่นหน้าสองคือระบบการเล่นยังไม่นิ่งสามคือปัญหาในเรื่องของเกมรับเชลซีมีปัญหาเกมรับอยู่นะครับแต่ยังดีตรงที่ว่าแดนกลางอ่ะเขาขยันขันแข็งแต่แตกต่างกันกับสเปอร์เนี่ยแดนกลางดูหละหลวม ดูเหมือนจะเป็นตัวทำลายเกมฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่เป็นตัวทำลายเกมตัวเองนะครับทั้งปาฟซาและก็อีบิซูมานะครับตัวรุกไว้วางใจใครไม่ได้ตลอดรอดฝั่งครับมีเพียงแค่โซลันเก้แต่คุณก็ต้องป้อนบอลให้กับโซลันเก้เยอะๆแต่อีโซนปีนี้ drop ไปไหมอันนี้ผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์เนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจแบรนด์ดอนจอห์นสันล่ะมีความเด็ดขาดมากพอไหมมีความสม่ำเสมอไหมรวมถึงติโมแวร์เนอร์แต่มันแตกต่างกันกับเชลซีคุณเห็นดิโอ้โหมันไม่ใช่แค่โคพาเมอร์ไม่ใช่นิโคลัสแจ็กสันครับมันยิงประตูได้ทุกคน เจดอนซันโชเห็นไหมครับเหมือนกับตอนที่เขา peak ๆกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอนโซเฟร์นันเดสเนี่ยเห็นไหมโอ้โหหัวตูมเดียวลูกนั้นเนี่ยยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งมันคือบอลมั่นใจครับแดนกลางก็แข็งแกร่งครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับว่าเมื่อ โรเมโอราเวียดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเอนโซมาเรสกาไม่เสี่ยงเลยนะครับส่งมาโลกุสโตลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วขยับเอามอยเซสเกเซโดมายืนตรงกลางแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเหลือแค่เกมรับเท่านั้นของทางเชลซีที่ถ้าขันน็อตแนวรับมันนิ่งกว่านี้นะบอกเลยว่าเชลซีน่ากลัวเหมือนกันเพียงแต่เอนโซมาเรสกาเองก็เบรกความมั่นใจแฟนบอลครับว่าเชลซียังไม่คิดถึงเรื่องของความเป็นแชมป์แต่ตอนนี้พวกเขาฟอร์มแรงมากฟอร์มแรงจนกระทั่งทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องค่อยๆแบบหันหลังว่าเฮ้ยเชลซีมาว่ะจากที่ไม่ได้มองตอนนี้เริ่มมองเชลซีแล้วดังนั้นเชลซีตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้นจากการชนะสเปอร์ซึ่งเป็นกลุ่ม Big Six ที่ผ่านมาเชลซีไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกับการเจอกับ Big Six แต่ตอนนี้ได้แล้วนะครับมันจะเป็นจุดเพิ่มเติมความมั่นใจสำคัญมากของทางเชลซีในการที่จะเป็นผู้ไล่ตามลิเวอร์พูลที่ดี นะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันครับอย่าลืมช่วยกัน support ช่องทางการ Channel ด้วยเพราะว่าที่นี่การ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ